เมื่อวานนี้คุณเปิ้ลอ่า
ค่ะ
คุณเปิ้ลแล้วก็คุณจอนนี่นะฮะได้มีโอกาสเข้าสู่พิธีปลงผมนาคนะครับที่วัดเทพศิรินทร์นะเพื่อเตรียมเข้าพิธีอุปสมบทหมู่พระภิกษุร้อยแปดรูปด้วยกันที่อินเดีย
ค่ะ
เขาจะเดินทางไปอินเดียไปสีสังเวไปเรียนประวัติศาสตร์ของพระพุทธเจ้า
โอ้
แล้วก็สุดท้ายแล้วได้มีโอกาสห่มผ้าเหลือง
ค่ะ
เรียกว่าเป็นยูนิฟอร์มแล้วกัน
ค่ะ
ของการบวชเรียนนะครับกับพระร้อยแปดรูปด้วยกันนะฮะระหว่างวันที่สี่ถึงสิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผมตกใจเลยก็คือเพิ่งคุยกับพี่เปิ้ลตอนที่บวชมาหมาดๆพอสึกพี่เปิ้ลบอกเฮ้ยบวชแล้วได้อะไรเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ เขาอยากรู้อย่างเงี้ยเหรอ
เออเขาก็ถามแล้วไม่คิดว่าอีกไม่กี่เดือนต่อมาพี่เปิ้ลก็ตัดสินใจบวชเป็นพระ
อ๋อ
แล้วพอไปร่วมงานปุ๊บไปคุยกับพี่เปิ้ลเนี่ยก็เจอพี่จอห์นนี่ด้วย
อ๋
นะครับก็เลยนำคลิปที่เราได้คุยกันจริงๆไปนี่ก็คือไปอนุโมทนาบุญนั่นแหละแล้วก็มีกล้องอยู่ด้วยก็เลยนำคลิปที่เราได้มีโอกาสคุยกับทั้งสองท่าน
อ อืม ถ่ายมาเลย อืม ค่ะ
ทั้งสองท่านเพราะเช้าวันนี้คงเป็นพระเรียบร้อยแล้วเพราะบวชที่อินเดียนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาฝากคุณผู้ชมลองฟังกันดูครับว่าผู้ชายวัยห้าสิบเมื่อตัดสินใจบวชแล้วความรู้สึกของเขาเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ สาธุค่ะคุณ
จริงๆนี่ก็ทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้านนะ
ใช่
คือบางคนเขาต้องบวชก่อนเบียดอันนี้เบียดเต็มที่ก่อนบวชถูกไหม
อา ก็เหมือนกับสวนทางทุกอย่างใช่ไหมแต่จริง
เออใช่ใช่
ๆ แล้วมันปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติดีกว่า
อ่า
ที่เราถนัดที่เรารู้สึกดีกว่า
ครับ
ใช่เปล่า
อ่า
ก็อยากทำนะแต่พอดีมันไม่รู้สึกไง
ครับ เออ
มันไม่รู้สึกกับ <chuckles> กับที่กฎเกณฑ์เขาตั้งไว้ให้
พี่ก็ดูง่ายๆว่าเขามีลูกก่อนแล้วเขาค่อยแต่งเห็นป่ะ
อ่าถูกถูกถูก
เห็นป่ะเขาไม่แต่งงานแต่งงานเขากลับหมด
เออ อ่า
กลับหมดทุกอย่าง
ไม่ไม่ได้ตั้งใจจะจะฝืนกฎอะไรแต่ใด
เออ
ๆ นะ ไม่ใช่
ได้ฉายาหรือยังครับ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วครับ
ชื่อ
ฉันดาชาโตครับ
แปลว่า
แปลว่า อะไรนะ
ไวน์ที่ทำจากชาโต
หอยที่จำจากชาติ
ไม่ใช่ ชาโตคือเกิด
ชาเตอเด
เออ
ฉันดาคือแบบมีความสุขเกิด
เลย
อ่า
จากเป็นสุข
อ่าแล้วของพี่เปิ้ลนะ
นาคาโร
แปลว่า
<coughs>
<laughs> จำไม่ได้เหรอ
ไม่รู้
ผมก็จ จำไม่ได้ตอนแรกเดี๋ยวอาทิตย์เดียวมันจะจำไม่คนเขาจะถาม คืนนี้คุณควรจำ
ใช่ว่ามันแปลว่าอะไร
นะ
อ๋อจริงว่ะ
คนจะถามเยอะมาก
ยังนึกไม่ออก
คุณต้องจำไม่ได้ แล้วพี่รู้ใช่ไหมว่าข้าวเย็นไม่มันฉันฉันไม่ได้ รู้ใช่ไหม
โอ้โหอันนี้มัน มันน่าจะเป็น sixty day challenge
ใช่
ทำให้เราผอมลงได้
นะคิดว่ากลับมาแล้วทั้งคู่จะผอมอย่างมาก
นะ
นะ
ไม่รู้เหมือนกันเราอาจจะเราอาจจะซัดเต็มตอนตอนเพลก็ได้
ครับ ตอนเช้านี่คง
นายโยมเอ๊ะตอนนี้เราพูดโยมยังได้ยังยังไม่อะ
ยัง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 
จริงๆพรุ่งนี้จะไปพุทธคยาแล้ว
อือฮึ
ทำไมถึงเลือกไปสงบที่อินเดีย
เอาตรงๆยังไม่ได้เลือกเลย
อืม
เหมือนลอยลำเข้ามามากกว่าเพราะตัวเองอะจริงๆแล้ว
ครับ
เป็นคนที่เคยพูดไว้
ครับ
มาตลอดชีวิตว่าชาตินี้ยังไงก็ไม่บวช
อืม อ่า
ไม่รู้ว่าทำไมอะไรมันพัดมาให้มานั่งอยู่ตรงนี้ได้
สุดท้ายก็ทำแล้ว จะปิดมือถือไหม
ไม่ได้ไม่ได้
จริงเหรอ
เป็นคนต้องมีลายอยู่ในตัวตลอดเวลา
เป็นคนตัวมีลาย
ไม่ได้
อ่าบทบทกลับมาแล้วคิดว่าชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างก็ไม่ต้อง
เออมัน เราคงคงเปลี่ยนอะไรสันดานเราไม่ได้นะจริงๆแล้วอะเราสงสัยเรื่องพระมาตลอดชีวิตของเราอยู่แล้ว
อืมอืม ครับ ครับ ครับ
เราถึงไม่ยอมบวชไง
อืม
ตลอดระยะเวลาเดือนกว่าที่ผ่านมา
ครับ
เราได้มาคลุกอยู่กับพระที่
ครับ
วัดเทพศิรินทร์เนี่ยเฮ้ยเราเรามองเห็นอะไรบางอย่างนะว่า
เออเออ
เฮ้ยเป็นพระก็เจ๋งเหมือนกันนะอะไรเงี้ย
เออเออ
มันมีอะไรบางอย่างอะ
เออเออ
บางอย่างอะที่ที่ทำไมในหลวงถึง
เออ
ทนุบำรุงศาสนาของเรามาทั้งชีวิตของพระองค์แล้วทำไมเราถึงไม่ทำ
ครับ อ่า ครับ
เนี่ยตรงนี้มากกว่าเป็นจุดเริ่ม
ส่องกระจกแล้วใช่ไหมส่องกระจกแล้วใช่ไหมเห็นหัวเหม่งของตัวเองแล้วใช่ไหม
เมื่อกี้ส่องกระจกในห้องน้ำนึกว่าปลาไหล
อ่า
ใช่
เพราะปกตินี่ใครจะมาเปิดหัวเขาไม่ได้เลยนะโกรธมากก็ขออนุโมทนาบุญให้กับทั้งสองท่าน
ครับ
พรุ่งนี้ก็จะห่มผ้าเหลือง
ใช่
ถือว่าเป็นยูนิฟอร์ม
ใช่
ครับ
ในการบวชเรียน เป็นศาสตร์แห่งการใช้ชีวิต ดังนั้นสองอาทิตย์นี้ขอให้พี่ได้อะไรเยอะแยะมากมายกลับมาก็มาแบ่งปันให้น้องวู้ดดี้ด้วยแล้วกัน
ครับคิดว่าวู้ดดี้คงไปเจอมาแล้วไง
เออมันเจอแล้วมันเจอแล้ว
ใช่ไหมคือไปบวชมาแล้วเพราะฉะนั้น
มันมันเข้าโดนแล้ว
มันก็เป็นมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เราตั้งคำถามว่าทำไมขนาดคนบาปอย่างวู้ดดี้ยังกล้าบวช
ผมขออวยพรอย่าให้มีฮงฮง ดูแลกันและกันด้วยเนาะแล้วก็เวลาห่มจีวรเนี่ยกระตุกให้มัน
อ่า
หนักๆหน่อย
ต้องดึงดึงขึ้นไปสูง
ตุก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 
ดึงแล้วแล้วตอนใช่แล้วตอนสะบัด
อ่า อ่าถูกถูกถูก
อย่างเงี้ย ใช่
แล้วก็เอาให้มันแน่นไม่งั้นมันจะ
ครับ
มันจะได้หลุดตลอดเวลา
มันหลุดมันอาจจะหลุดได้
วู้ดดี้ในทีวีแก่ ตัวจริงเด็กมากเลย
มีแต่คนชอบชมว่าหล่อผมไม่เข้าใจเลยทำไม
อ่าวู้ดดี้หน่อย
วู้ดดี้ไม่เข้าใจพี่งง
ทางทีมตื่นมาคุยเราทุกคนก็ขอร่วมอนุโมทนา
โอ้ย อนุโมทนาค่ะ
อนุโมทนาบุญครับ
บุญด้วยให้กับพระจอนนี่แล้วก็พระเปิ้ลนะครับ
ค่ะ แต่ว่า you เหมือนนี่เลยอะตั้งแต่ you บวชมา พอสึกมาปุ๊บอะ
คือ
you เหมือนมาสคอตของการบวชอะ
เออ
มีงานบวชที่ไหนเจอคุณวู้ดดี้ได้ที่นั่น แล้วก็ไปสั่งแบบช่วยสอนช่วยอะไรแนะนำรุ่นน้องดูเป็นกูรู
ไม่ เราเราเห็นแล้วเราเรารู้สึกดีไงแล้วก็เลยอยากไปร่วมงาน
อืม
แล้วถ้าใครตัดสินใจอยากจะบวชหรือว่าอยากจะให้ลูกบวชแต่ลูกยัง
ดีอะ
คิดไม่ได้ส่งมาที่รายการเราเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะพูดให้เขาบวชจนได้นะ
เออเดี๋ยวเราสอน
ดีดีครับดี
ครับ พูดพูดนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของพี่เปิ้ล
ครับ
เขาจะหน่อยมากใช่ไหมจ๊ะเวลา
จริงพี่
เรื่องหัวเถิกเขา
คนไปเล่นผมเขาอะ
ผมนี่โดนแบบว่าเขาโกรธไปเลยอะหลายอาทิตย์เลยฮะ
เออ
ไป
เออ
หัวเถิก
เปิดหัวเขาเนี่ยหัวเถิกเนี่ยเขาโกรธเลย
เมื่อวานนี้ทีมทีมงานของเขาเนี่ยขอไปดูช็อตนี้ช็อตเดียว
ฮะ
เอออยาก
ก็คือช็อตหัวเถิกของพี่เปิ้ลนี่แหละ แล้วเชื่อไหมว่าตอนโกนเสร็จปั๊บเนี่ยออออกัสเนี่ยลูกๆเนี่ยนะวิ่งหนีร้องไห้
เอ้า
จริงเห
จริงปะ
ทำไมอ่ะ
รอ
เนี่ย
รับไม่ได้ว่าพ่อหัวเมง อย่างนี้เลย
มันเป็นสัตว์ประหลาดเออ
เออเขาเหมือนเหมือนปลาไหล
เหมือนปลาไหลเหมือน
เออปลาไหล
นะฮะ
ตาย
เมื่อ
ลูกน่ารัก
คิดได้ไงเนี่ย
เมื่อวานนี้ได้เจอกับคุณจริยาอินโฟเน่
อ่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คุณจูนภรรยาของพี่เปิ้ลด้วยนะครับก็ได้คุยกัน
ค่ะ
พี่พี่นกบอกว่าจะไปอินเดียด้วย
อ่า
จะเดินทางไปกับพระด้วยไปแสวงบุญด้วยนะครับ
ไปร่วมอนุโมทนาบุญอ่า
ค่ะ
แล้วก็ส่วนจูนเองบอกว่า ไม่ไปเพราะต้องดูแลลูกสามคน
อืม
ลูกสามอะ
โอ้
ก็เลย
เนาะ
ยไปไม่ได้
ถามจูนบอกว่าเป็นห่วงไหมพี่เปิ้ลไม่อยู่เนี่ย
ยังเล็ก
อืมอืม
ใครจะดูแลลูกเขาบอกว่าพี่วู้ดดี้คะพี่เปิ้ลอยู่ไม่อยู่ก็มีค่าเท่ากันแหละค่ะเออยังไงจูนก็ต้องดูแลทั้งสามคนนี้อยู่ดีนะครับก็
<laughs> พี่จูนเป็นผู้หญิง happy มาก เออ
อีกประมาณสองอาทิตย์กลับมาเมืองไทยเดี๋ยวเราคงจะได้มีโอกาสเจอกับนะฮะพระทั้งสองรูปอีก
ร่วม
ครับ
ค่ะโอ้
นะครับ
ผม
อนุโมทนา
ยอาธนา
อนุโมทนา
บุญนะค
สาธุค่
บุญนะครับพี่เปิ้ลครับ
ะสาธุ
ะสาธุค่ะ
ผม
ตอนนี้มีหลายคนครับอยากจะโฆษณาออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดีขอแนะนำ Woody World ออนไลน์ครับมีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณโทรเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า เก้า สาม ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับเพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคุณ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงลูกอะฮะตรงลูกอะ
อะไรครับกดเลยครับกด
เข่า
ฮะกดตรง
เลยครับ
ก็พอ
ลูกอะฮะ
กดเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวลูกตกใ
ตรงนี้ตรงนี้ตรง
กด
จ
นี้
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ
เลย
subscribe นะครับกด
โอ้ยงงไปหมดกด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะยากตรงไหน
กดเลย
กดสิครับ